สวัสดีแฟนคลับช่อง 44 เชฟบุญธรรมและแฟนมวยทั่วประเทศครับพบกันอีกครั้งหนึ่งกับผมไกรทองสิทธิ์เชฟบุญธรรมเช่นเดิมครับจะมานำเสนอข้อมูลพร้อมทั้งวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของเกมการแข่งขันศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคม 2565 ไปเริ่มกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับสัปดาห์นี้เป็นการพบกันระหว่างเสือคิมกอลุ่งธนเกียรติพบกับ BM Fairtex ครับในพิกัด 117 ปอนด์เจ้าเสือคิมนั้นเป็นมวยจากหนองคายครับปีนี้อายุ 20 ปีส่วนสูง 168 เซนติเมตรครับซ้อมที่ค่ายมวยสศิรินทา3ฟอร์มหลังมีแพ้เพชรสังวานสสมานกาเมนครับที่เวทีมวยช่อง7สี เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2564 ก่อนหน้านั้นมีชนะคะแนนเพชรอรุณกบวัสดุพันธ์ภูเก็ตที่เวทีมวยช่อง7สีเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2564 และก่อนหน้านั้นก็แพ้คะแนนฉลามดำนายกเอท่าสลาที่ช่อง7สีเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2564 เจ้าเสือคิมนั้นเพิ่งจะตกรอบมวยปูนเสือครั้งนี้ครับเป็นมวยจังหวะฝีมือดีมีทั้งนอกมีทั้งในครับอาวุธครบเครื่องหมัดศอกคมใจสู้ไฟที่เตะตาแฟนมวยมากที่สุดก็คงน่าจะเป็นไฟล่าสุดที่แลกเดือดกับเจ้าเพชรสังวานสสมานกาเมนแล้วก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปครับส่วนทางด้าน BM Fairtex ครับเป็นมวยที่ข้อมูลมีค่อนข้างน้อยนะครับรู้แต่ว่าล่าสุดนั้นมาชนะน็อกยก 5 เจ้าจิ้งจอกขาวลูกเจ้าพ่อกุมภกันไว้ที่เวทีมวยลุมพินีครับเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2564 ครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือดีครับอาวุธครบเครื่องหมัดศอกคมครับตามทัศนะและมุมมองผมครับก็ออกไปที่มวยที่เคยเห็นตัวเคยเห็นการชกครับอย่างเสือคิมกอลุ่งธนเกียรติครับกระดูกการผ่านมวยใช้ได้ครับแล้วก็ใจสู้ครับชอบที่ความใจสู้และก็เคยเห็นมาก่อนคาดว่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะ BM Fairtex ไปได้ครับ ไปต่อกันที่คู่ที่ 2 ของการถ่ายทอดสดครับเป็นการพบกันระหว่างมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มครับเจอกับเดโชเล็กปอบริลักษ์ในพิกัด 124 ปอนด์จะมาวินนั้นเป็นมวยลำพูนครับปีนี้อายุ 24 ปีส่วนสูง 169 เซนติเมตรครับซ้อมที่ค่ายมวยศูนย์กีฬาห้วยต้มฟอร์มหลังมีชนะคะแนนเหนือเพชรสิทธิ์ลมหนาวครับที่เวทีมวยลุมพินีเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2565 ก่อนหน้านั้นก็แพ้น็อกยก 4 ให้กับต้มยำกุ้งประกรณ์พรสุรินทร์ครับที่บุรีรัมย์ในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2564 ก่อนนั้นเลยก็เอาชนะคะแนนเพชรแปดริ้วสจวิชิตแปดริ้วที่เวทีมวยอตกครับเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2563 ส่วนเดโชเล็กปอบริลักษ์ครับเป็นมวยจากสงขลาปีนี้อายุ 19 ปีครับส่วนสูง 172 เซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวินครับฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับที่สงขลาเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2564 ก่อนนั้นเลยก็ชนะน็อกยก 4 เพชรเล็กเกียรติชัชนันครับที่บุรีรัมย์เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2564 และก่อนนั้นก็มีชนะคะแนนซันโวบูมเด็กเซียนครับที่ชลบุรีเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2564 ครับทรงและสไตล์การชกของเจ้ามาวินสวนกีฬาห้วยต้มนั้นครับพี่เอกปัตตานีครับให้การสนับสนุนอยู่เป็นมวยขวาเปิดเกมเดินชนนะครับเตะต่อยรุนแรงครับเน้นไปที่หมัดกับเตะนะครับตัวนี้นะครับส่วนวงในก็พอใช้ได้ครับส่วนทางเดโชเล็กปอบริลักษ์ครับทรงสไตล์การชกเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธมีทุกลูกครับแต่ที่เด่นๆน่าจะเป็นแข้งขวาที่เตะได้แม่นได้คมแล้วก็มีลูกถีบทำลายจังหวะเก่งครับส่วนหมัดศอกก็พอใช้ได้ครับมุมมองและทัศนะของผมครับถ้าดูตามอาวุธมวยครับเดโชเล็กไม่เป็นรองครับแต่ว่าผมมองไปที่ทีมงานผู้สนับสนุนนะครับแล้วก็สภาพแวดล้อมครับของมาวินสวนกีฬาห้วยต้มนั้นดูจะดีกว่าแล้วอีกอย่างคือความหนักแรงของอาวุธนั้นมาวินสวนกีฬาห้วยต้มดูมีภาษีดีกว่าครับคาดว่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเดโชเล็กปอบริลักษ์ไปได้ครับในคู่ที่2มวยไทย7สีครับ ไปต่อกันที่คู่ที่3ของการถ่ายทอดสดครับเป็นการพบกันระหว่างยอดบัวงามลักกี้บันเทิงครับเจอกับสุดหล่อสจโต้งปาจีนครับในพิกัด112ปอนด์ครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงนั้นเป็นมวยจากสงขลาครับปีนี้อายุ18ปีสูง169เซนติเมตรครับซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรครับฟอร์มหลังมีชนะคะแนนเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ครับที่ช่อง7สีเมื่อวันที่12ธันวาคม2564ก่อนหน้านั้นมีแพ้คะแนนให้กับหยกเงินเดชเพชรสีทองที่บุรีรัมย์ครับเมื่อวันที่24ตุลาคม 2564 ก่อนนั้นก็ชนะน็อกยก 4 เพชรนำชัยสจโต้งปาจีนที่ช่อง7สีเมื่อวันที่ 11 เมษายน 2564 ทรงและสไตล์การชกของยอดบัวงามครับเป็นมวยจังหวะฝีมืออาวุธมีทุกลูกครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีเข้าออกมวยรวดเร็วนะครับเตะต่อยแม่นคมครับส่วนทางด้านสุดหล่อสจโต้งปาจีนครับเป็นมวยจากอุบลปีนี้อายุ 18 ปีส่วนสูง 170 เซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยสจารุวรรณครับฟอร์มหลังนี้ถือว่าสดทีเดียวครับ7ไฟต์ล่าสุดยังไม่แพ้ใครนะครับแล้วก็ชนะ 5 เสมอ 2 แล้วก็ในจำนวน 7 ไฟต์นี้มีชนะน็อกไปซะ 3 ไฟต์นะครับ3ฟอร์มล่าสุดครับชนะน็อกยก 3 คมไผ่สจุลเสนที่เวทีมวยช่อง7สีเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมาและก่อนนั้นก็ชนะคะแนนเพชรสองแสงเพชรเจริญวิทย์ครับที่เวทีมวยลุมพินีเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2565 ก่อนนั้นอีกก็ชนะน็อกยก 3 เพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามครับที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2565 ทรงและสไตล์การชกของสุดหล่อนั้นเป็นมวยบู๊ดุดันเปิดเกมเดินชนครับเตะต่อยรุนแรงวงในปั้มตีรุนแรงครับมุมมองและทัศนะผมในคู่นี้ครับทั้งคู่ถือว่าเป็นมวยที่กำลังฟอร์มดีนะครับเป็นดาวรุ่งอนาคตไกลทั้งคู่สดจากขั้วกำลังมั่นใจด้วยกันยอดบัวงามนั้นจะได้หลักได้เหลี่ยมครับสุดหล่อจะได้ลูกแข็งแรงหัวจิตหัวใจดีครับลูกหนักลูกแรงจะอยู่กับสุดหล่อครับแต่ในมุมมองและทัศนะผมครับยังดูว่ายอดบัวงามดีกว่าในเรื่องของหน้าเสือสภาพแวดล้อมและก็หลักเหลี่ยมเชิงมวยครับดูดีกว่าสุดหล่อสจโต้งปาจินครับคาดว่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ครับในไฟนี้ครับ ไปที่คู่เอกของการถ่ายทอดสดครับสัปดาห์นี้เป็นการพบกันระหว่างเพชรดำเพชรเกียรติเพชรเจอกับมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์ในพิกัด132 ปอนด์ครับเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนั้นเป็นมวยจากจังหวัดสุรินทร์ปีนี้อายุ 26 ปีครับซ้อมที่ค่ายเกียรติเพชรฟอร์มหลังมีชนะคะแนนก้องเกียรติทอพาน49ครับที่ช่อง7สีเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2565 ครับก่อนหน้านั้นแพ้น็อกยก 2 ให้กับวรพลเกียรติชัชนันท์ครับที่ลุมพินีเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2564 ก่อนนั้นก็แพ้ให้กับมหามงคลววังพรมที่ช่อง7สีเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2564 ทรงและสไตล์การชกของเพชรดำครับก็เป็นมวยที่จังหวะฝีมือดีนะครับเดินเตะเดินต่อยเปิดเกมเดินชนนะครับแล้วก็หัวจิตหัวใจดีหน้าเสือดีสภาพแวดล้อมดีครับส่วนมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์เป็นมวยจากยโสธรปีนี้อายุ 24 ปีซ้อมที่ค่ายบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนดีเสือน้อยสอดำเนินที่ลพบุรีเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2565 ก่อนนั้นก็ชนะคะแนนไทยสจ.เปียกอุทัยที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2564 ก่อนนั้นอีกก็ชนะคะแนนเพชรศิริชัยเดชเพชรศรีทองครับที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2564 ถือว่าฟอร์มดีทีเดียวครับ 3 ฟอร์มหลังที่ผ่านมาทรงและสไตล์การชกครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือดีครบเครื่องนะครับดักเตะดักแทงหมัดศอกคมครับทัศนะและมุมมองของผมแม้ฟอร์มการชกของมีโชคจะสดและชนะติดต่อกันมา3ไฟท์ครับแต่เทียบองค์ประกอบโดยรวมผมยังมองว่าเป็นรองเพชรดำพอสมควรครับทั้งด้านเวทครับเพราะว่าล่าสุดนั้นเจ้ามีโชคต่อยไว้แค่129 ปอนด์ครับส่วนเพชรดำครับต่อยไว้133 ปอนด์ครับไฟนี้ต่อยกัน132 ปอนด์มีโชคก็เสียเปรียบไปนิดนึงครับแล้วก็เทียบหน้าเสือสภาพแวดล้อมครับเพชรดำเป็นมวยของทีมคนจัดครับก็จะได้เปรียบไปนิดนึงในเรื่องการเดินของราคาและก็การออกอาวุธมันจะเห็นจะชัดกว่าครับรวมทั้งกระดูกการผ่านมวยครับเพชรดำนั้นผ่านศึกเหนือเสือใต้มาเยอะกว่าครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์ไปได้ครับ สำหรับวันนี้จากลากันแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ